สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่กำลังรับชมขณะนี้และชมย้อนหลังค่ะ กลับมาเจอกันกับหน่อยอีกแล้ว วนิภา บัวสี มือนี้หน่อยมาเป็นเชฟและผู้ดำเนินรายการอาหาร Live อร่อยทางช่องบันเทิงทีวีค่ะ ซึ่งตอนนี้หน่อยไลฟ์สดอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ และมือนี้ก็เป็นช่วงที่หลังจากที่นิวซีแลนด์ปิดกิจการร้านค้าทั่วไปเกือบสี่เดือนค่ะ หน่อยกสิพาคุณผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศ ซึ่งเพิ่งเปิดเป็นอาทิตย์แรกค่ะ ตามหน่อยไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้หน่อยอ่าขับรถออกมาเพื่อจะมาซื้อต้นไม้สดนะคะ เป็นต้นคริสต์มาสที่นะคะ เพื่อไปจัดในบ้านนะคะ ไปจัดไฟแล้วก็ของขวัญต่างๆนะคะต้นไม้สดคริสต์มาสนะคะ มันจะให้ความสดชื่นและก็หอมนะคะหน่อยจะมาซื้อทุกปีนะคะ หลังจากที่เมื่อเทศกาล season ไปแล้วหน่อยก็เก็บออกไปทิ้งขยะได้เลยค่ะ เพราะเป็นต้นไม้สดอะค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นฟาร์มวัวนะคะ ทุกคนเห็นบ่ค่ะ เป็นฟาร์มวัวที่เขาเป็นเจ้าของฟาร์มวัวอยู่นี่อะค่ะ ก็เป็นตรงนี้ก็เป็นโรงเป็นโรงงานโกดังค่ะ เขาจะมีฟาร์มยาวไปผุนนี่คือฟาร์มวัวนะคะ เป็นเลี้ยงวัวทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ยาวไปผุนเลยค่ะ ส่วนไปทางพุ่นก็เป็น สวนข้าวโพดยาวไปเลยค่ะ นี่ต้นน้อยๆน่ารักเลยค่ะ ส่วนนั้นคือเป็นโรงงานของฟาร์มนี่ค่ะ คุณผู้ชมเห็นบ่ค่ะอยู่ด้านหลังของหน่อยเสมอแต่จะเป็นแกะนะคะ แกะตรงนี้เป็นฟาร์มหน่อยๆค่ะพอติดกับถนนแถวดูรีแอนอ่ากับรามารามานะคะบ่ไกลจากบ้านนะคะไกลๆบ้านหน่อยนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นแกะที่ เจ้าของเขาเลี้ยงเขาเป็นเจ้าของเขาเขาจะมีกรอบไว้ในนี้ค่ะเป็นคอกของแกะนะคะ หนานี่เป็นหนาฮ้อนนะคะแกะจะโดนตัดขนออกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหนาหนาวเขาสิเอ่อเอาขนแกะไว้ให้อบสาเพื่อความอบอุ่นแก่ร่างกายกับแกะค่ะเพราะขนแกะนี่มีความอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ขนที่เขาตัดไปนะคะเขาเอาไปนำไปเฮ็ดผ้าห่มนวมกันหนาวนะคะเสื้อผ้ากันหนาวแบบป้องกันความหนาวได้ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แกะหลายค่ะมองนี้ยังเป็นส่วนหน่อยนะคะที่มีแกะส่วนหลายออกไปอีกทางนึงนะคะจะเป็นแบบว่าฟาร์มใหญ่ๆเลยค่ะ ถ้าถ้าไปทางเอ่อ ทางเกาะเหนือเกาะใต้นะคะแกะจะเป็นฝูงหลายกว่านี้อีกค่ะ แกะ ตัวน้อยก็มีเด้อค่ะ เขากำลังพักผ่อนแล้วก็ถ้าอ่ากินหญ้าไปนะคะ เบิ่งตัวน้อยๆนะน่ารักน่ารักนะคะ ลูกลูกลูกแกะ
อยากได้ กลัวอะไรคะพี่เหมียว
คือกล่องเขียวๆนะคะ เขาเก็บ เป็นกล่องสำหรับเก็บหญ้าไว้ให้วัวหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวหญ้าจะบ่ขึ้นหลายคือหน้าร้อนนะตอนนี้หน่อยกำลังขี่มาอีกทางหนึ่งนะคะ เพื่อจะมาร้านกาแฟนะคะเนี่ยค่ะ ระหว่างทางที่จะไปร้านกาแฟนะคะให้ชมเบิ่งบรรยากาศนะคะ อากาศธรรมชาติแถวถนนหนทางค่ะ ทางอยู่ประเทศนี้ก็จะเป็นโค้งตลอดนะคะ เพราะว่าเป็นเขานะคะทางโค้งคดเคี้ยวช่วงนี้นะกำลังเดินทางที่จะไปร้าน
แกะกินหญ้า เป็นอาหารใช่ค่ะ
ไปทานกาแฟนะคะเบิ่งข้างๆเนี่ยเบิ่งวัวสีสีนี้นะคะวัวสีนี้นี่นี่ก็เป็นฟาร์มวัวเขาคือกันนะคะดูนะคะรถวิ่งเร็วจักหน่อยค่ะ กาแฟร้านนี้ค่ะ เดี๋ยวหน่อยนี่ค่ะ นี่นะคะ ทุกคนหน่อยมาถึงร้านกาแฟนะคะ ตรงนี้เขาเอิ้นคาราคานะคะบ่ไกลขับรถอีกมาทางหนึ่งจากหน่อยที่จะไปดูต้นคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวหน่อยพาเขาไปทานอาหารไปสั่งอาหารข้างในเลยค่ะ เป็นกาแฟกับเครื่องอาหารของนิวซีแลนด์นะคะ จะตามเขาไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้หน่อยกำลังมารอซื้อของนะคะ รอซื้อกาแฟในร้านนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะพาคุณผู้ชม ชมขนมต่างๆนะคะนี่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ หน่อยสั่งคาปูชิโน่ไปแล้วค่ะ คาปูชิโน่กับอ่า egg Benedict แฮมนะคะหน่อยพาไปนั่งโต๊ะก่อนเด้อซื้อลอตโต้เลยสองอันค่ะ ตอนนี้หลังจากที่หน่อยกำลังรอท่านรออาหารกับกาแฟมานะคะ เนี่ยนะคะภายในบริเวณร้านนะคะ เขาก็ตรวจเช็คตรวจเช็คสแกนไม้วัคซีนพาสเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็สามารถเข้ามานั่งทานในร้านนะคะถ้าสมมติว่าเราบ่มีวัคซีนพาสหรือว่าพาสปอร์ตที่ฉีดวัคซีนเรียบร้อยเราก็บ่สามารถเข้ามาในนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เหมียว ช่วงคริสต์มาสใช่ค่ะ
เขาก็บ่ให้เข้านะคะนี่นะคะ เดี๋ยวหน่อยรอกาแฟมานะคะ เดี๋ยวหน่อยก็กำลังมาแล้วค่ะ Thank you. Look very beautiful.
Thank you so much. Thank you.
งามบ่ค่ะกาแฟคาปูชิโน่นะคะ ค่ะ อ่า ใส่มาแล้วค่ะคาปูชิโน่นะคะ top up ด้วยช็อกโกแลตนะคะ อืม
อร่อยค่ะคุณโรสน่าทานมากกาแฟที่นี่เป็นกาแฟ
ชาทำเองนะคะ
ที่ ที่หอมมากเลยอะค่ะ
Egg Benedict แล้วก็เบคอนนะคะ
อาหารง่าย
นะคะเบิ่งไข่นะคะ
ๆไข่ไม่ค่อยสุกนะคะเขาจะ
ฉ่ำๆนะคะ
จะออกแบบ ข้างในเป็นน้ำๆนะคะ
นี่นะคะ เบิ่งด้วยค่ะบรรยากาศน่านั่งบ่ค่ะ นะคะพนักงานก็น่ารักน่ารัก นี่ค่ะ ออเดอร์ตามนี้นะคะ นี่ค่ะชื่อร้านเอ่อคาราคะ คาราคะพินแนลสโตร์แอนด์คาฟนะคะ
ไปชงกาแฟก่อน
ตั้งอยู่ติดถนนเลยค่ะเป็นบ้านเป็นข้างหลังเลยค่ะ Thank you so much. Thank you.
ระหว่างขากลับ ทางกลับบ้านนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้น้อยได้หมูสับมาสองแพ็คนะคะ มื้อนี้น้อยก็สิพาคุณผู้ชมไปเฮ็ด หมูย่างนมสดนะคะไปเบิ่งวิธีปรุงง่ายๆของน้อยนำกันละค่ะหลังจากที่น้อยหมักเสร็จน้อยก็สินำไปแช่ตู้เย็นไว้จักสอง สามถึงสามชั่วโมงนะคะน้อยก็ใส่ไม้เสียบไว้นะคะเดี๋ยวหลังจากนั้นน้อยสินำมาย่างด้วยเครื่องบาร์บีคิวนี่นะคะ ไปเบิ่งวิธีปรุงง่ายๆกับน้อยกันเลยค่ะ พามาเบิ่งวิธีปรุงกันเลยนะคะหมูย่างนมสดนะคะ มาเบิ่งวัตถุดิบของน้อยนะคะอันดับแรกน้อยก็จะมีหมูสับติดมันจักหน่อยค่ะ และหน่อยเครื่องเอ่อวัตถุดิบของน้อยก็จะมีนี่คือน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยแล้วก็ ซอส ฝาเขียวนะคะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ น้ำตาลมะพร้าว เกลือค่ะ แล้วก็น้ำมันงาค่ะ นมสดค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดแล้วก็พริกไทยนะคะ ส่วนที่ไม้สำหรับ จะเสียบ หมูนะคะ เดี๋ยวหน่อยต้องนำไปแช่น้ำก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีปรุงง่ายๆกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนหน่อยพาไปเบิ่งวิธีปรุงเลยค่ะอันดับแรกเราก็เอาเครื่องปรุงใส่ทั้งหมดใส่นะนี่ค่ะเกลือ น้ำมันหอยนะคะ
ซอสคุกซอสฝาเขียวนะคะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ น้ำมันงานะคะ น้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ นี่พริกไทยนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย นมสดนะคะ ขยำนะคะ สวัสดีค่ะน้องมุก เพิ่มนมสดได้อีกค่ะ หมดเลย ขยำนมสดกับ หมูสับเข้ากันดีแล้วกับเครื่องปรุงดีแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ แป้งข้าวโพดนะคะ กะเอาเลยเด้อค่ะ จนกว่าเนื้อจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นแล้วก็เสียบไม้แล้วค่ะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้จักสามชั่วโมงค่ะ ก่อนจะนำมาย่างนะคะ เพิ่มพริกไทยอีกจักหน่อยค่ะ หน่อยชอบพริกไทยเลยล่ะ จนให้มันแน่นเลยนะคะ จนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็มานำปั่นใส่กับ ไม้ไม้เสียบนี่ค่ะ เดี๋ยวหน่อยนำไม้ไปแช่น้ำก่อนค่ะ ชีพริกไทยกระเทียมนะคะ นี่ค่ะ หน่อยใส่น้ำกรดนะคะ
เนื้อผสมเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปแช่ตู้เย็นไว้สามชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนได้ค่ะ ถ้าข้ามคืนจะทำให้เนื้อเข้าเนื้อได้ดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะจนเนื้อเนียนเลย ถ้าบ่ใส่นมสดก็ใส่กะทิได้เลยค่ะ ได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ ตามรสชาติที่เราชอบนะคะ ผู้ใดชอบอ่านัวก็เติมปรุงรสเอ่อผงผงชูรสได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้จักสี่ชั่วโมงสามสี่ชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะเลยเนื้อแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะนำไปใส่ตู้เย็นแลบใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ค่ะนำมาแลบไว้นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ นี่ค่ะ หน่อยจะนำมาใส่ใหม่ปีนะคะ ปั่นก่อนนะคะ
ขนาดที่พอดีนะคะ ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปค่ะ เหมือนข้าวเหนียวหมูปิ้ง ใช่ค่ะน้องเต้ แต่เราเพิ่มเป็นนมสดนะคะ
ปั่นน้อยปั่นใหญ่แล้วแต่เฮาเลยค่ะ
ข้าวจี่
ปั่นใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย
ข้าวจี่ก็ทำได้นะคะที่นี่ เหมือนกันกับข้าวจี่อะค่ะ
แตะน้ำจักหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ติดมือนะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวนำไปย่างก่อนค่ะ นี่ค่ะ
สุกแล้วนะคะ
นี่ค่ะ ทุกคนหน่อยเฮ็ดเสร็จแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะมาชิมให้เบิ่งนะคะหลายอย่างในตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องแบบบาร์บีคิวหน่อยจะชิมกับข้าวเหนียวให้เบิ่งนะคะ หอนๆเลยค่ะ อืม
ค่ะ เป็นยังไงบ้างค่ะคุณผู้ชม ถ้าหากคุณผู้ชมชอบก็กดหัวใจรัวๆ กดกระดิ่ง กดไลค์ให้หน่อยนำแน่เด้อค่ะ และอ่าตอนนี้นะคะ ทางทีมงานบอกมีเซอร์ไพรส์กับหน่อยค่ะ เดี๋ยวไปรับชมนำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แมวเหมียวเขี้ยวเพชรนะคะ วันนี้นะคะแมวเหมียวเขี้ยวเพชรมีของดีมาฝากค่ะ ขอแทรกรายการ Live อร่อยของคุณน้อยวนิภาบัวศรีก่อนนะคะ เพราะเนื่องจากว่าวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ช่องบันเทิงทีวีนะคะได้รับรางวัล บันเทิงทีวีออนไลน์ยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะ พร้อมทั้งทีมงานนะคะก็คือจะเป็นพิธีกรดำเนินรายการหรือว่ามีด พี อาร์ มหานครข่าวอินเตอร์เนชั่นแนลได้รับรางวัลทุกคนเลยค่ะ โดยเฉพาะนะคะคุณน้อยวนิภาบัวศรีนี่คืออยู่ที่ ประเทศนิวซีแลนด์ซึ่งลงมารับรางวัลเองไม่ได้ แมวเหมียวก็เลยรับ รางวัลนี้มาเผื่อมาชมกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นกรอบรูปธรรมจักรนะคะ เป็นการการันตีว่าเป็นใบประกาศว่าคุณน้อยเนี่ยได้รับรางวัลนี้จริงๆนะคะ จากงานนี้นะคะ ก็คือเอาไปโชว์ได้เลยนะคะ ก็คือเป็นพิธีกรรายการ Live อร่อยยอดเยี่ยมค่ะ และนี่ค่ะ เป็นตุ๊กตาที่ได้รู้ว่าเป็นรางวัลที่มีเกียรติศักดิ์มาก เราก็สามารถที่จะไปโชว์ได้นะคะ ขอให้คุณน้อยทำรายการอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้พัฒนางานต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ทุกๆรายการนะคะ ฝากด้วยนะคะ Live อร่อยและช่องบันเทิงทีวีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะน้อยก็ต้องขอขอบคุณเอ่อพี่เหมียวเหมียวเขียวเพชรผู้ผลิตรายการทีวีนะคะที่ให้โอกาสน้อยได้เฮ็ดได้ทำในสิ่งที่น้อยเอ่อบ่เอ่อน้อยบ่เคยได้เฮ็ดมาก่อนนะคะและน้อยก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไข ในส่วนต่างๆที่น้อยยังเอ่อเฮ็ดบ่ทันได้ดีปานใดค่ะน้อยก็สิพยายามค่ะและสุดท้ายนี้นะคะน้อยก็ขอฝากรายการอาหาร Live อร่อยทางช่องบันเทิงทีวีนะคะไว้เฮามากลับมาเจอกันใน อี พี หน้านะคะ สำหรับมื้อนี้น้อยลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ